When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ประโยคที่ถูกกล่าวถึงลักษณะประโยคจะเป็นอย่างนี้เขาบอกว่า จงแทน A B และ C ด้วยจำนวนที่กำหนดให้ในประโยค นักเรียนดูประโยคนี้ ประโยคนี้อยู่ในรูป ถ้าดูตามรูปแล้วเป็นประโยคที่รู้จักไหมเนี่ย ครูอ่านนะ ผลคูณภายวงเล็บ A คูณ B ผลคูณนั้นไปคูณด้วย C กับ ไปเปรียบเทียบว่าเท่าไหมเท่ากับผลคูณของ A คูณด้วยผลคูณภายวงเล็บ B คูณ C ลักษณะของประโยคแบบนี้เป็นอะไรเนี่ย คูณคู่หน้าก่อนมีเลข3ตัว นะคะ คูณคู่หน้าก่อน ได้ผลคูณแล้วมาคูณตัวหลัง หรือตัวหน้ายังไม่คูณคอยไว้ก่อนไปคูณคู่หลังก่อน ได้ผลคูณเท่าไหร่แล้วเอาไปคูณกับตัวหน้า ลักษณะของประโยคแบบนี้อยู่ในรูปอะไรเนี่ย สมบัติอะไรคะ เปลี่ยนหมู่สมบัติการเปลี่ยนหมู่ เปลี่ยนหมู่การคูณเนื่องจากเป็นการคูณทั้งคู่เลย นะคะหาผลคูณ2ครั้ง หาผลคูณคู่หน้าก่อนได้ผลคูณแล้วไปคูณตัวหลัง หรือตัวหน้ายังไม่คูณไปคูณคู่หลังก่อนได้ผลคูณแล้วเอาไปคูณกับตัวหน้า ลักษณะของประโยครูปนี้อยู่ในรูปของสมบัติการเปลี่ยนหมู่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแล้วผลลัพธ์ออกมาเท่ากันก็จะไปสรุปผลของการเปลี่ยนหมู่นั่นเอง นักเรียนว่าจะมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ไหม น่าจะมีเอาลองดูนะทีนี้มาดูขั้นตอนตามคำสั่งโจทย์ ประการที่หนึ่งก็บอกแทน A B C ในประโยคเพราะฉะนั้น ครูเลือกขึ้นมาแล้วในข้อ1 A เป็นลบ2 B เป็น3 C เป็น2นักเรียนก็แทนในประโยค ในประโยคตัวนี้ครูขึ้นวงเล็บก่อนเลยเพราะว่าเราจะหาผลคูณแต่เปลี่ยนเป็นวงเล็บใหญ่เนื่องจากว่าค่าของ a อยู่ในรูปจำนวนเต็มลบมีวงเล็บเล็กจะซ้อนกันอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็จะแทน a ด้วยลบ2แทน b ด้วย3ต่อไปคูณ c c คือ2ต่อไปครูก็แทนต่อแทน a ด้วยลบ2แทน b ด้วย3คูณ2ข้างในครูใช้3คูณ2นักเรียนไม่ใช้เครื่องหมายคูณก็อาจจะใช้จุดดอทได้ นะหรือจะเปลี่ยนอยู่ในรูปใช้วงเล็บใหญ่ แล้วก็ไปใส่วงเล็บเล็กตัวใดตัวหนึ่งได้ สัญลักษณ์การเขียนนะคะ แต่ วงเล็บหน้าเนี่ยครูเขียนเลยลบ2ติดกับ3เลย3เขียนชิดติดวงเล็บแปลว่าคูณเหมือนกัน นี่คือในตำแหน่งที่ครูแทนนะ A เนี่ยแทนด้วยลบ2เขาบอกให้แทน A B แล้วก็ C แทนลงในประโยคนี้เพราะนั้นเราก็แทนทีละตัวทีละตัวทีละตัวในตำแหน่งของประโยค นะคะจี้ลงมาทีละตัวเลยแล้ว A ตัวนั้นก็แทนด้วยลบ2 B ก็แทนด้วย3 C ก็แทนด้วย2นะคะหลังจากแทนแล้วนักเรียนก็คำนวณ เอาไปดู ประการที่1คิดตัวนี้ก่อนแน่นอน ได้เท่าไหร่ ได้ลบ6แล้วก็คูณด้วย2ต่อไป เราก็จะต้องมาคิดตัวหลังก่อนถูกไหมคะเพราะนั้นตัวหน้ายังไม่คำนวณก็ลอกไว้ก่อน ตัวหน้าไม่คำนวณนะเพราะนั้นครูก็ลอกไว้ตัวหลังก็จะเป็นคูณด้วย6คิดตัวหลังก่อนนะคะคิดชุดหลังก่อนเพราะฉะนั้นตัวหน้าไม่ใช่ว่าไม่คิดแล้วทำมันหายไปเฉยๆนะ นักเรียนคะ ค่าของ a ที่เป็นลบ2นักเรียนยังไม่คำนวณนักเรียนมาคิดกรอบที่ครูใส่ไว้คือ3คูณด้วย2นั้นก่อนเนี่ยตัวหน้าก็ต้องลอกลงมาไว้นะ อ่ะต่อไปมาคูณต่อลบ6คูณกับ2ได้ ลบ12ใช้สูตรการคูณ2 6 12เป็นจำนวนลบถูกไหมคะ ขวามือล่ะ เป็นลบ2คูณด้วย6ก็ใช้สูตรการคูณ6คูณ2เหมือนกัน6 2ก็12ใช้ค่าสมบูรณ์จำนวนบวกหรือจำนวนลบ จำนวนลบ เพราะฉะนั้น เท่ากันไหม โจทย์เขาว่าอย่างนี้ค่ะ จงแทน A B และ C ในประโยคของ ผลคูณภายเล็บ A คูณ B แล้วผลคูณนั้นคูณด้วย C เท่ากับ A คูณด้วยผลคูณภายเล็บ B คูณ C แล้วตรวจสอบว่าประโยคที่ได้เนี่ยจริงหรือเท็จ เพราะฉะนั้น ก็ต้องตอบจริง คือเราตรวจสอบนั่นคือเราคำนวณแต่ถามว่าในกรณีที่ครูให้ข้อสังเกตประโยคหน้าตาแบบนี้อยู่ในรูปของสมบัติการเปลี่ยนหมู่ การเปลี่ยนหมู่ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคำนวณออกมาแล้ว ตรวจสอบแล้วเป็นเท็จเนี่ย ในข้อสังเกตที่จะพิจารณาควรจะมองเอ๊ะมันจะใช่หรือไม่ใช่มันน่าจะผิดไหมผิดตรงไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำ ตามคำสั่งนะคะ1แทนตำแหน่งของ A B C ด้วยตัวเลขที่โจทย์กำหนด ลงในประโยคที่โจทย์บอก เอามาวางกันเลยตัวต่อตัวตัวต่อตัวให้เห็นเลย หลังจากนั้นก็เริ่มคำนวณ หลังจากคำนวณแล้วให้ตรวจสอบว่ามันจริงหรือมันเท็จนะตอบเขาด้วยนะคะ มีอยู่3ข้อย่อยนะคะครูทำไปแบบฝึกตรงนี้ครูทำตัวอย่างไป1ข้อ ต่อไปไปดูข้อ6ข้อ6ก็น่าสนใจเป็นการคิดคำนวณให้ตัวเลขมาเป็นโจทย์โจทย์สั่งอย่างนี้ค่ะ ข้อ6จงหาผลลัพธ์ นะไปดูครูทำตัวอย่างเหมือนกัน เสร็จไหมคะตัวอย่างข้อนี้เสร็จไหม เสร็จนะ ครูทำตัวอย่างเลือกข้อ3ข้อสังเกตของโจทย์ในข้อ6มีทั้งหมด10ข้อ10ข้อครูเลือกข้อ3มา1ข้อโจทย์ใช้คำสั่งว่าจงหาผลลัพธ์ ในที่นี้ผลลัพธ์ข้อนี้จะเป็นการหาผลคูณผลคูณของใครของลบ4คูณกับผลบวกภายในวงเล็บ นะคะ เป็นการหาผลคูณ โจทย์ใช้คำสั่งหาผลลัพธ์แสดงว่าลักษณะของโจทย์เนี่ยอาจจะไม่หาผลคูณอย่างเดียวไม่งั้นจะใช้บอกว่าจงหาผลคูณถูกไหมคะ แสดงว่าเริ่มละไปเรียนบวกมาแล้วนี่เรียนลบมาแล้วนี่ ลองเอามาปนอยู่ซิทำได้ไหมคำนวณเป็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูอ่านว่าอย่างนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ว่าในข้อนี้คือให้หาผลคูณผลคูณของใครของลบ4คูณกับผลบวกภายในวงเล็บ เป็นการคูณของ ตัวเลข2ตัวตัวแรกให้มาเป็นลบ4แต่ตัวหลังเนี่ยให้มาไม่อยู่ในรูปผลสำเร็จ ต้องคิดคำนวณก่อนนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นกลายเป็นลบ4คูณกับผลบวกภายวงเล็บของ5บวกกับ6นั่นคือเวลานักเรียนคิดผลลัพธ์ก็ต้องคิดผลบวกภายในวงเล็บก่อนถูกไหมคะ เวลานักเรียนทำนะคะนักเรียนเท่ากับต่อไปได้เลยแต่ครูเอาลงมา1บรรทัดนะ เพราะนั้นครูมาเพิ่มเท่ากับที่นี่นะคะ ลบ4เนี่ยยังไม่คำนวณ นักเรียนเขียนต่อไปขวามือได้นะครูเขียนเท่ากับลงมาด้านล่างเห็นไหมคะ นะ กลายเป็นลบ4คูณผลบวกภายในวงเล็บได้11ได้11เป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนำค่าสมบูรณ์รวมกันได้ออกมาเป็นเต็มบวก การบวกจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนำค่าสมบูรณ์รวมกันออกมาเป็นเต็มบวกเพราะนั้น ได้11เป็นผลบวกภายในวงเล็บ เธออาจจะบอกครูว่าโอ้ยข้อนี้คิด เรียนมาตั้งนานแล้ว5บวก6ได้11ไม่แน่หรอกพอเรียนนานๆเอ๊ะ ผลบวกภายวงเล็บเอ๊ะมันเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบบวกไปบวกมาบางคนได้1ขึ้นมาแล้วยุ่งเลย เพราะฉะนั้นครูก็จะพูดย้ำอยู่อย่างเงี้ย การบวกผลบวกภายในวงเล็บเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนำค่าสมบูรณ์รวมกันออกมาเป็นเต็มบวกเพราะฉะนั้นได้11นะคะ ต่อไปคูณ ทีนี้จะคูณละ การคูณ ก็ใช้ค่าสมบูรณ์คูณกันเพราะนั้นสูตรการคูณก็ท่องเลย11 4 44ท่องสูตรการคูณเลยเพราะว่าเป็นเรื่องการคูณนี่11 4 44หลังจากท่องสูตรการคูณแล้วเต็มบวกเต็มลบ เต็มลบนี่ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเนี่ยค่าสมบูรณ์จะเป็นหลักในการคิดคำนวณใช้พื้นฐานของช่วงชั้น2ทั้งหมด ในการคิดคำนวณแล้วค่อยพิจารณาว่าอ๋อเรียนจำนวนเต็มอยู่นะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเต็มบวกก็ได้เต็มลบก็ได้ตามข้อตกลงในการคิดคำนวณ นะคะ เอาล่ะ ได้ลบ44ครูให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะในข้อ6นี้นะคะ เลือกมาคือ นี่คือข้อ3ย่อยในข้อ6ใหญ่นะ คำสั่งจงหาผลลัพธ์นะคะ ต่อไปครูไปเลือกข้อ6 สัญลักษณ์ตัวนี้ ข้อนี้เป็นการหาผลลัพธ์หาผลอะไรผลบวก เป็นการหาผลบวกนะคะ ผลบวก2ตัว2ตัวที่ว่าคือใครผลคูณของ3คูณกับลบ2ตัวหนึ่ง บวกกับผลคูณอีกตัวหนึ่งคือ3คูณกับ7ตีความหมายนะครูพูดใหม่นะคะ ข้อนี้เป็นการหาผลลัพธ์ตามคำสั่งของข้อ6จงหาผลลัพธ์ถามว่า ข้อ6นี้หาผลลัพธ์อะไรหาผลบวก ผลบวกของใครของ2จำนวนจำนวนแรกอยู่ในรูปผลคูณจำนวนที่2ก็อยู่ในรูปผลคูณเพราะนั้นใน2จำนวนนี้ต้องหาผลคูณให้เสร็จก่อนแล้วมาบวกจึงจะตอบเป็นผลลัพธ์ที่โจทย์ถาม การอ่านสัญลักษณ์นะคะ ข้อนี้น่าสนใจตรงไหนอีกตรงที่ข้อนี้เลือกวงเล็บปีกกา ใช้วงเล็บใหญ่ก็ได้แต่โจทย์ข้อนี้ใช้วงเล็บปีกการู้จักวงเล็บปีกกาไหมคะ ก็เป็นวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่งที่เป็นทางเลือกเพราะบางข้อเนี่ยมีทั้งวงเล็บเล็กวงเล็บปีกกาวงเล็บใหญ่ ถ้าเกิดใส่5 6วงเล็บก็ซ้อนซ้อนซ้อนกันเข้าไปแต่ก็ต้องอ่านความหมายได้ตามข้อตกลงของสัญลักษณ์นะเอาละ ครูก็เหมือนเดิม ก็มาเท่ากับลงมาบรรทัดล่าง นะคะเพราะของครูมันจะแน่น แน่นออกไปทางขวาไม่ได้นะคะแต่นักเรียนทำได้นะใส่เท่ากับไว้ ก็ไปหาผลคูณภายในวงเล็บปีกกาก่อน แล้วก็มาหาผลคูณภายในวงเล็บเล็กก่อนแล้วจึงจะนำมาบวกกันเป็นผลลัพธ์ถูกไหมคะที่โจทย์ถามนะนักเรียนก็ไปคิดคำนวณเลยในวงเล็บปีกกา3คูณ2ก็ใช้สูตรการคูณค่าสมบูรณ์เพราะนั้นก็3 2 6ได้บวกหรือลบ ผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ6แล้วก็บวกด้วย ก็ไปเกิดผลลัพธ์นู้นก็จะได้ออกมาบวกด้วยอันนี้ครูใส่เพื่อให้รู้ว่ามาจากไหนนะคะ ครูใส่ต่างสี เพื่อเห็นค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้โจทย์สั่งหาผลบวก ผลลัพธ์ที่ว่าตามคำสั่งโจทย์ข้อ6จงหาผลลัพธ์ ข้อนี้คือหาผลบวกนั่นเองผลบวกของใครของผลคูณ2ผลคูณเอามาบวกกันเอาละทีนี้จะบวกละเหมือนหรือต่าง ต่าง เป็นตัวตั้งเต็มลบ ตัวบวกเป็นเต็มบวก หาผลต่างค่าสมบูรณ์ ได้เท่าไหร่ค่าผลต่างค่าสมบูรณ์15บวกหรือลบ บวกเพราะฉะนั้น ตอบออกมาเป็น15ค่าบวก มีใครยังงงมีคนได้ยินเสียงถามเอ๊ะทำไมได้15เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> วิธีการมองโจทย์ครั้งแรกโจทย์สั่งจงหาผลลัพธ์พออ่านประโยคปุ๊บ รู้เลยว่าผลลัพธ์ตัวนี้เป็นการบวกกันแน่ บวกกันของใครของจำนวน2จำนวนที่อยู่ในรูปไม่ผลสำเร็จทั้งคู่ถูกไหมคะ เป็นการบวกผลคูณตัวที่1กับผลคูณตัวที่2เขาใส่วงเล็บแยกกันไว้เลยนักเรียนก็หาผลคูณในวงเล็บปีกกาก่อนหาผลคูณในวงเล็บเล็กก่อนได้2ตัวนี้มาเอามาบวกกันเป็นคำตอบ นี่คือการอ่านสัญลักษณ์ของโจทย์หลังจากนั้นก็เริ่มคิดคำนวณ การคิดคำนวณตามตัวอย่างครูครูก็ใช้ กรอบสีมาช่วย ก็คิดในกรอบสีเหลืองนั้นได้ออกมาตัวหนึ่งคูณกันได้-6คิดในกรอบสีฟ้าออกมาตัวหนึ่งคูณกันได้21แล้วเอาไอ้2ตัวเนี้ย มาบวกกันเพื่อเป็นคำตอบ ที่โจทย์ถามผลลัพธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อ6อาจจะหาถามผลบวกก็ได้ ผลคูณก็ได้ผลอะไรก็แล้วแต่นักเรียนอ่านตามสัญลักษณ์จึงใช้คำสั่งว่าจงหาผลลัพธ์ นะเพราะว่าขนาดนี้นี่เก่งแล้วเรียนบวกแล้วเรียนลบแล้วเรียนคูณแล้ว มันก็อาจจะมีแบบฝึกเข้ามาปะปน เพราะนั้นค่อยๆอ่านเอาละมาถึง15ตัวนี้เป็นการบวกก็ต้องนึกถึงการบวกนะคะการบวกจำนวนเต็มถ้าเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันนำค่าสมบูรณ์รวมกันได้ออกมาเป็นจำนวนเต็มชนิดนั้น เช่นเต็มบวกบวกเต็มบวกก็ได้เต็มบวกค่าสมบูรณ์รวมเต็มลบบวกกับเต็มลบก็ค่าสมบูรณ์รวมเป็นเต็มลบ ถูกไหมคะ แต่นี้เป็นจำนวนเต็มต่างชนิดกัน จำนวนเต็มบวกตัวหนึ่งจำนวนเต็มลบตัวหนึ่งต้องหาผลต่างของค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ตัวตั้ง6ค่าสมบูรณ์ตัวบวก21ต่างกัน15ต่างกัน15นะมีความต่างก็คือมีความไม่เท่ากันมากน้อยเท่ากันมากน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่มากน้อยกว่ากันอยู่15ค่าสมบูรณ์ตัวตั้งน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ตัวบวกอยู่15หรือนักเรียนจะบอกค่าสมบูรณ์ตัวบวก มากกว่าค่าสมบูรณ์ตัวตั้งอยู่15คือไม่เท่ากันอยู่15ทีนี้พอวางเลข15แล้วตัวที่นำคิดคำนวณมาวางมันจะเป็นค่าสมบูรณ์แต่เวลาจะตอบต้องบอกได้ว่าเต็มบวกหรือเต็มลบ เพราะเวลาตอบต้องตอบเป็นจำนวนเต็มชนิดหนึ่งชนิดใดชนิดหนึ่ง ถึงจะคิดคำนวณมาจากค่าสมบูรณ์ก็เถอะ พอจะวางตัวเลขปุ๊บเอ้ยค่าสมบูรณ์ไม่ใช่เป็นตัวตอบนะ ค่าสมบูรณ์เป็นเรื่องของการคิดคำนวณแต่พอเราจะตอบปุ๊บต้องพิจารณาโอ้เต็มบวกหรือเต็มลบเนี่ย เต็มบวกนี่ค่าสมบูรณ์ตัวบวกมากกว่า ค่าสมบูรณ์ตัวลบน้อยกว่าถูกไหมคะ เอาละต่อไปเอาอีก คือข้อ